จัดการ ลุยลุย พี่น้องเอ้ย
ตานี่ก็ให้โยน
เพิ่นกำลังขนอันนั้นลงพี่น้องเอ้ย เพิ่นเจ็ดพัน
เจ็ดพันแล้วบัดนี้ข้อยต่อลงบัดนี้เหลือ อั่น หกพัน
อ๋อแบบคุยกับเพิ่นแหละต่อลงเหลือหกพันเพิ่นลดให้บ่
โดย เพราะว่าเป็นคนรู้จักกันหั้นนะ
คนบ้านเจ้าบ่
โดยเป็นญาติพี่น้องกันแหละ
อืมเดี๋ยวหกพันทั้ง
สวัสดีแม่บุญ
แหมจำได้อีกบัดนี้ ป้าดินบล็อกก็มา อิหยังก็มาเบิดดีใจบ่อีหล่ะ
ดีใจ
ดีใจบ่เฮือนก็แล้วนะ ห้องน้ำก็สิได้บัดนี้
โดย
อ๋อดีใจแฮงบ่อีหล่ะ
ดีใจแฮง
พุ่นน่ะรถก็คาแหละโอ้เดี๋ยวเบิ่งเด้อหันมาทางรถก่อนให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่นได้เบิ่งกันพี่น้องเอ้ยตอนนี้รถคาพุ่นน่ะ สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดทุกผู้ทุกคนเด้อมานี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาพบมาพ้อกัน ป้าพุ่นน่ะทางบ้านน้องแดง ทรายกับเฮกับมาพี่น้อง บล็อกกับมาเตรียมพร้อมทุกอย่างพี่น้องเอ้ยมาพร้อมกันเลยเทื่อเดียว ตอนนี้กระทั่งอัน ทางเฮกับทรายก็ยังจอดรออยู่ยังบ่มีบนถอกต้องรอให้เพิ่นเอาบล็อกลงตะก่อนพี่น้องเอ้ยโอ้ ทางน้องพามีแล้วก็เบาลาวเพิ่นพี่น้อง ทางน้องแดงไปใส่บุผู้ทางเมย์เพิ่นก็ปัดกวาดพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นกำลังขนบล็อกลงอยู่พี่น้องเอ้ย
แม่น
ต้องได้ลงชื่ออย่างเดียว
มาไกล
อ้ายสั่งมันบ่สั่ง
แม่นแม่นเออได้ได้มันแตกเนี่ยเห็นได้ได้
สบายดีเด้อน้องพามีบ่าวลาว
สบายดี
โดยเพิ่นกำลังขนบล็อกลงอยู่
ผลิตใหม่
สบายดี
เออ
แถมบ่อันนี้น่ะ เพิ่นแถมอยู่
ของแถมคือว่าไว้ลุ้มมันหักเลย
แถม เออแถม อืม
อืม
อันเด้ ตานี่ก็ให้โยน
เพิ่นกำลังขนอันนั้นลงพี่น้องเลย เพิ่นเฮ็ดใหม่บ่
แถมมานำอยู่บ่สะอ้าย
เฮ็ดใหม่ละหักเนาะ
เพื่อ บ่เป็นหยังดอกเพราะว่า ยังสิไปสั่งยังเพิ่มเติมอีกดอก
โดย
เนาะเอาน้ำล้างก็ได้
อ่าเพื่อมา
รู้จักกันอยู่ห้านก็เห็นห้านนั่นล่ะวะ
โดยโดย
เนาะ เพิ่นเว้าง่ายอยู่ดอก มัน
เจือพอเด้อ
ยังบ่ได้
เรียนขึ้นเลยเลย หมดแปดแล้วก็ใส่ทางที่บุก
อ๋อเอาแปดสั้นบ่
เออแปดแปดชั้น แปดชั้นไม่ใช่เจ็ดนับสี่แปด สูงนะแปดนะ ห้าสิบตั้งห้าสิบเลย เออนั่นหน้าไปตื้มพุ่นบ่นี่
คนกับคนเองดิ คนกับคนเอง
ตื้มไปพุ่น เออตัวนี้พุ่นใส่พอดีเลย
อ๋อ รอบหน้าตื่มในเด้อรอบหน้า
ตื้มตื้มรอบหน้าตื้มไปพุ่น อยู่ห่านอยู่ห่านไปแล้ว
อืมสบายดีอ่าได้ประตูงามแท้บ้านนี่
โอ้ยรถเราแห้งบ่ค่าดอก
เก็บขี้เหงื่อแล้วจะบอกไปกวดไปอัน
จูบมือน่ะมือใหม่
อืม เพิ่นเอาแห่เอาทรายเอาบล็อกมาพี่น้องเลย เดี๋ยวว่าเพิ่นสิ เตรียมมาเฮ็ดห้องน้ำเลยพี่น้องเนาะ อีกจักหน่อยก็ มีเสาแล้วก็มีท่อมาพี่น้องเลย
ครบบ่ตัวนี้ครบบ่
ติดตามมากัน ตอนนี้ทางน้องพามีก็เอาบล็อกมาสะก่อน ทางเบาเทยังสั่งท่ออยู่พี่น้องแต่ยังบ่ทันได้มา ยังสิมาเลาะเบิ่งทางทางนี้
ตัวนี้ทิ่มไปแล้วก้อนหนึง
จักร้อยน้องพามีนี่ ว่าน้องพามีมาจักร้อย จักร้อยเอามา สามร้อย
โดย
โอ้ใหญ่อีหลีบ่สามร้อย
ก็ตามสั่งเพิ่นสั่งเนาะอันนี้ก็
อ๋อ
สั่งเพิ่นว่าสั่งสามร้อยก็เพื่อไว้หั้นนะ
อืม แยงคิงว่า ย่านเปื้อน
น้องแดงคือสิดีใจขนาดเนาะ โอ้ยรถข้างนอกน่ะน้องแดงเห็นแล้วบ่ เห็นแล้วบ่ เห็นยัง รถอีกคันหนึ่งน่ะเป็นแก่หินแก่ทรายมาเห็นแล้วบ่
ดีใจอยู่บ่นาง
เห็นแล้ว แม่นบ่ของเจ้าบ่ แม่นโอ้แม่นนะ
เฮกับทรายกับบล็อกมาพร้อมกันพี่น้องเอ้ยสั่งมา ตอนนี้ท่อยังรอท่ออยู่พี่น้องเอ้ยแต่ท่อเนี่ยสิมาน้ำหลังแต่ตอนนี้เตรียมพร้อมคือบล็อกแล้วก็เฮทราย เพิ่นสิมาเฮ็ดเลยพี่น้องเอ้ยแต่ว่ายัง บ่ทันขุดขุมขุดหยังอยู่ตอนนี้เพิ่นกำลังอัน ขนบล็อกขนหยังลงอยู่ทางน้องพามีกับบ่าวลาวพาเพิ่นพี่น้องเอ้ย อ่าเฮทรายก็มาพร้อมกันผู้ทางน้องพามีกับบ่าวลาวเพิ่นผู้เอาลงผู้ น้องแดงก็คือสิดีใจแต่ยังบ่ได้ย่างเข้าหาทางน้องแดงพี่น้องเอ้ย สิมาหาทางเบาสีคนรอซะก่อนไปน้ำกันมาน้ำกัน
สบายดี โดย
ถ่ายแล้วล่ะบ่
ถ่ายได้แต่เช้าพุ่นแหน่
อ๋อถ่ายแล้วนะ
เบิ่งเพิ่นคนดินบล็อกอยู่อ้าวุ่นๆอยู่
บางคนคนบักว่ะอ๋อแม่นอยู่นะ เดี๋ยว
ทั้งแห่ทั้งทรายมาพร้อมกันเบิดเลย
มาพร้อมกันมื้อนี้
ยังบ่ได้ไปซอยเพิ่นซ้ำหักแล้วเลย
จัดหนักจัดเต็มมื้อนี้เดี๋ยวบ่ซีกับเพิ่นสิไปซอยพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย
เลย
เดี๋ยวสิหันมาทางบ่าวเท่คนเท่คนรอทางนี้ก็ได้
โดยสบายดีเด้อพี่น้องเนาะ
โดยสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนบ่
โดยนั่นแหละ
เป็นจังใดเด้เนาะทั้งโททั้งอันนั้นเฮา
อ่าเดี๋ยวประมาณตอนบ่ายหนึ่งบ่ายสองเนี่ยไปจัก
อ๋อแม่นบ่ได้ไป
เพราะว่าเราหาก็ลงคลิปไปหั้นนะ
อ๋อ
โดย
กะเพิ่นเว้าแบบนั้นบ่สิมาบ่มื้อนี้ฮะ
โดย อ่าเพิ่นว่าบ่ว่าสิมามื้อนี้ ตอนแรกว่าสิมาแต่เมื่อวานนั่นแหละแต่ว่าบอกเพิ่นว่าบ่มาก็อย่ามันค่ำแล้ว
อ๋อ มาบ่ทันเนาะเพื่อสิเอาลง
แม่นอีกอย่างรถเพิ่นก็เพแหละ
รถไฟเพ
<laughs> รถทางอันบริษัทเพิ่นหั้นแหละ
อ๋อรถที่ว่ามาส่งหั่นบ่เอาจักท่อนเนาะบ่เท
โดย อ่าหก
หกท่อนสามคู่
สามคู่
โอ้แล้วก็
เสา
เสาจักต้นสี่ต้น
สี่ต้น แม่
ท่อหกอัน
โดย
กับหยังอีกจะสั่งมาซ้ำนั้นบ่
อ่าสองอย่างนี่แหละ
อ๋อถือว่าครบนะบัดนี้คันสิมามื้อนี้ทั้งเฮทั้งทรายทั้งบล็อกทั้งอัน ทั้งท่อทั้งเสา วันนี้เลย
แล้วก็
คุยกับค่าสร้างเพิ่นคุยในได้มื้อเช้าจบแล้วบ่
มื้อเช้านี่บ่ มื้อเช้านี่นั่นค่าสร้างน่ะอยู่ที่ เจ็ดพัน
เจ็ดพัน
เจ็ดพันแล้วมันนี่ค่อยต่อลงบัดนี้เหลืออันหกพัน
อ๋อแบบคุยกับเพิ่นแล้วต่อลงเหลือหกพันเพิ่นลดให้บ่
แม่ โดย เพราะว่าเป็นคนรู้จักกันหั้นนะ
คนบ้านเจ้าบ่
โดยเป็นญาติพี่น้องนั่นแหละ
อืมเดี๋ยวหกพันทั้งรวมหมดเลยทั้งคุดทั้งหยังบ่
แม่แล้วเลย
เรียบร้อยใช้งาน
โดย
อ๋อ
ก็คือทางช่างตัวที่ว่าเพิ่นเว้าหั้นก็มันแพงโพดเนาะ
แม่นมันแพงเกินนะหมื่นสองโอ้เฮาหักออกที่ว่าตัวหกพันนั่นมาซื้อเครื่องอะไรกับพอเนาะเกือบพอ
อยู่ที่หมื่นสองมันก็โอเวอร์เกินไปหั้นนะ แม่น ซื้ออุปกรณ์ยังดีกว่า
แม่นอันนี้หมื่นสองพุ่นน่ะอันนี้หกพันก็ถือว่าธรรมดาซ้ำกันกับสร้างที่ว่าข่อยไปจ่ายบ้านนั่นป้าพรสาวพิมพ์นั่น
แม่น แม่น
กับปกติค่าห้องน้ำก็สิซ้ำนี่เนาะ
โดยแต่ว่าช่างตัวหนึ่งน่ะจะถูกกว่านี้อีกอยู่ประมาณสี่พัน
เอา บ้านไหนอยู่เพิ่น
อ่าตัวนี้บ่เป็นช่างขาประจำเลยแต่ว่าเพิ่น
เพิ่นบ่ว่าง
เพิ่นบ่ว่าง
อ๋อเพราะว่า
หัวหน้าทีมเพิ่นออกไปไถนา
เพราะว่ามันจ่อยเนาะ
<laughs> แม่น <laughs> ก็เลยว่าเปลี่ยนมาเอาตัวนี้เออว่ายังใครกว่าหมื่นสองอยู่แล้ววะว่าซี้
แม่นแม่นแม่น อืม แม่นและทบเครื่องบุเนาะ
แม่น
โดยฟ้า
เหลือหกพันบ่เนาะ
แม่นถือว่าดีใจนำทางน้องแดงเพิ่นเฮือนกะดีขึ้นห้องน้ำก็สิได้ใช้บ่เท่เอ้ย
โดย โดย แม่น
เพิ่นสิเริ่มมื้อใด
อ่าเพิ่นว่ากำลังไปรับเมียเพิ่นมาเพิ่นว่าซั้นน่าจะมื้อนี้
อืมเดี๋ยวสิมาขุดขุมขุดหยังเลย
แม่น
มาขุดขุมขุดหยังเลยพี่น้องพูดแหละคันเพิ่นเฮ็ดห้างเฮ็ดหยังขึ้นบ่เรื่องสังกะสีเฮา
โดย ก็เสร็จสิ้นเลยเอื้อย
รอเอาบ่เพิ่งสังกะสีเด้ที่ข่อยสมทบหรือว่าเจ้าสิซื้อเลยบ่
สังกะสีบ่ ถ้าเจ้าซื้อมาให้ได้บ่
เอาซื้อแล้วก็ต้องว่ารอให้เพิ่นเฮ็ดโครงห้างขึ้นก่อนบ่แม่นบ่
แม่นแม่นหรือว่าสิเอามาโลดก็ได้ เอามาไว้นี่
เอาจักฟุตกันเอามา
เพิ่นว่าสิบเอ็ดฟุตเลย
สิบเอ็ดฟุตบ่
แม่นว่าสิแม่น
อ๋อเจ้าซื้ออันนั้นจักฟุตสิว่ามามุงเฮือนเพิ่นน่ะ
สิบเอ็ดสิบสองนี่แหละ อันนั้นบ่เก้า
อันนั้นแล้วข่อยจึงว่ารอให้เพิ่นอันนั้นก่อนจังซื้อคันเฮาซื้อมาก่อนถึงมันสั้นหรือมันยาวเลยสะเฮาสิฮู้บ่
อืม แม่นๆถ้ารอเพิ่นอันนั้นก็ได้
หากสร้างเพิ่นเว้าไว้บ่
โดย
ต้องรอให้สร้างเพิ่นนั่นนั่นมันก็ยันว่าดนบ่
บ่โดนดอกถ้าเพิ่นอำนวยเองเพิ่นนะ
อืมเนาะเฮาจังสิได้ฮู้รายละเอียดว่ามันสั้นหรือมันยาว
โดย แม่น
สมมุติเฮาซื้อมานี่มันสั้นมันบ่ถึงก็ยากบัดนี้
ก็ได้ไปเปลี่ยนใหม่
คัน <laughs> แม่นมันก็ต้องเติมเงินแล้วบัดนี้เฮาก็ต้องคันสิซื้อยาวบ่อย่ามันยาวโพด
โดย แม่นๆ
เฮาก็ต้องรอว่าให้เพิ่นเอาขึ้นแล้วเฮาจังฮู้ว่าส่ำใดปกติเนาะโดยเดี๋ยวค่อยสิขอโตวเข้าไปหาทางน้องแดงกันเด้อประเทศเด้อ
โดย โดยโดย
โดยโดยอ่ะสบายดีเด้อเจ้า
โดยสบายดี
เอาเอาเอาพี่น้องบัดนี้เป็นหยังเด้บัดนี้รถค่ะโย่โย่ไปโย่รถขึ้นบ่ได้พี่น้องเอ้ย
ลงไหมลงไหมลงไหมไปไหมบ่บ่ฮักบ่ฮักไปเอาเดิมนะถอยไปเดิม
เอาบล็อกลงบนแล้วมันรถขึ้นบ่ได้บัด
ถอยไปถอยไปเลี้ยวไปพ้นเลี้ยวเข้าก้นไปพ้น
มาโย่นะแม่ก็สิพากันโย่รถพี่น้องเอ้ยบัดนี้รถคาแล้วเอาบล็อกลงไปเลยมาเท่มาข่อยจับให้
เอาๆเข้าใจบ่
จับกล้องให้มาเท่กันพี่น้องเอ้ย
สิดึงไว้พี่เจนี่ก็สิดึงไว้
อย่าบังกล้องเด้อ
โดยโดย
ไปเถอะแม่
ลุยลุยตอนนี้ทางบ่าวเท่เปิดไฟบ่าวซีจัดการ
มันต้องเป็นช่วงไรเนาะ
ไอ้ไอ้มันเออหักแล้วบ่โอ้จานบ่
ใครเห็นว่าจะได้เขาถอยเด้อ
บ่
มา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 ใหม่ลูก
เจ้าหักล้ออีกหักล้อมันซื่อๆเจ้าเข้าใจบ่เออเวลามันขึ้นไปก็มันบ่ขึ้นเลยเจ้าเด้กดมันมาจากพี่ก็มันขึ้นตีนมันขึ้นมานี่เด้ให้มันสิกไปสิกมาน่ะ
บ่เรือแล้วบัด
หมายความว่าถอยโยกไปโยกมา
ปล่อยมาถอยแล้วบ่เรือมันเบาเบา
หนาเลย
เบา
หนาเลย
ไปเร็วๆครับ
เรียบร้อยขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
มันเบาดิ
สามัคคีคือพลัง
มื้อนี้แหละเขาเสียมาจะหน่อยนะ
ร้อยพี่น้องเอ้ย
อืมใบเนี่ย
เรียบร้อย
พอวานเนี่ยสิมาแล้ว
เออๆ
รถมันพลามอีก
โอเคๆ
จากเบรก
เอาเอาไปต่อมาได้แล้วมันนักแล้วครับ
อืมเอาแห่ทรายเข้ามาผัดรถค่าบ่บาดนี้อืมตายตายตายพี่น้องเอ้ยหันมาอีกละ
สวัสดีแม่บุญ
แหมจำได้อีกบัดนี้ ป้าดินบล็อกก็มา อิหยังก็มาเบิดดีใจบ่อีหล่ะ
ดีใจ
ดีใจบ่เฮือนก็แล้วพู้นน่ะ ห้องน้ำก็สิได้บัดนี้
โดย
อ๋อดีใจแฮงบ่อีหล่ะ
ดีใจแฮง
พู้นน่ะรถก็คาแหละโอ้เดี๋ยวเบิ่งเด้อหันมาทางรถก่อนให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่นได้เบิ่งกันพี่น้องเอ้ยตอนนี้รถคาพู้นน่ะ โอ้โห รถคาเลยน้องแดงเอ้ยแม่นหยังอันน่ะอีหล่ะ หึแม่นหยังนี่
แพ้
แพ้แล้วแม่นหยังอีกอะนะ มาให้แม่บุญเบิ่งดูโอ้แพ้เช็ดหน้า
แพ้เสร็จหน้า
อืมตัวนี้แพ้เช็ดโตนี่เวลาอาบน้ำอาบในแม่นหยังใส่แดงๆนะ
โดย
โอ้ แม่นหยังหูอยู่บ่อันนั่นน่ะ หืม เจ้าหูอยู่บ่แม่นหยัง น้ำหอมได้อีหล่ะ
น้องโฮ
ลองฉีดเบิ่งดูหาเคยฉีดอยู่บ่
เคย
ดึงขึ้น ลองเบิ่งดูเบิ่งดิปิ้นเข้าตาได้ แม่นอ่ะลองลองดมเบิ่งดู หอมบ่
หอมเลย
เบิ่งแม่บุญดมเบิ่งอืม อืมผู้ใดซื้อมาให้นี่
อ้ายพาม
โอี้แม่นบ่อ้ายพามีบ่
มานี่ ไปสบาย
ใส่ตัวหนึ่งเด้มันยังอีก
อ้าว รถมาขึ้นนั่นถือไปทีนะ
มันยังอันนี้เบิ่งเบิ่งแม่บุญเบิ่ง
เอาล้างหน้า
โฟมล้างหน้าบ่
โดย
เอออำถอยมาไปพุ่นมานี่
อ๋ออ่ะ
ฮะ
โฟมล้างหน้า
ให้ให้เล่าอันเอาหน้าเข้ามาเลยบ่ได้บ่ได้
ใส่อีกมีหยังอีกบัดนี้ แต้มเป็นบ่
บ่เป็น
แล้วแม่บุญสิสอนเด้อเจ้ามีคิ้วอยู่คนนี้
โดย
สอแต้มคิ้ว ตัวหนึ่งเด้แม่นหยังตัวหนึ่งนะ อืม
ลิปสติก
ลิปสติก เจ้าเอาใส่กระตาที่แม่บุญซื้อมาให้นะเอาใส่ไว้น้ำกันเด้อ
โดย
เอาใส่ไว้น้ำกันจื้อเด้ออันใส่ฮะ
โดย
สอแต้มคิ้วฮะไผซื้อมาให้อ้ายพามี
โดย
โอ้
เพื่อจะเอาหน้าเข้ามาบ่บัด
จื้อเด้ออีหล่ะเด้อโฟมล้างหน้า
โดย
ให้น้องเพิ่นล้างหน้าพี่น้องแล้วก็ทาอันที่ว่าแม่บุญเอามาให้นั่นแหละ
โดย
อ่าเตอใดทั้งเครื่องแต่งหน้า สิงามขึ้นกว่าเก่าแล้วบัดนี้
โดย
มันทำความสะอาดเสื้อเจ้าเฮาตัวใดมื้อนี้สมมุติเฮาใส่แล้วต้องบ่ต้องเอามาใส่เฮาเอาไปซัก
โดย โดย
นุ่งตัวใหม่เปลี่ยนตัวใหม่
โดย
พวกเสื้อบ่ขออนุญาตนะพ่อแม่พี่น้องเนาะพวกเครื่องเสื้อในหรือว่าส่งในที่แม่ซื้อมาให้เจ้าก็เอาใส่เด้อตัวเก่าของเจ้าที่มันยานเจ้าก็เอาไปนั่นเด้อ
โดย โดย
ที่แม่บุญซื้อมาให้ยังบ่ทันใส่จักเทื่อบ่
ยัง
เอาคือบ่ใส่แพงไว้หยังอะนะ หึ
เราก็พอได้นุ่งอยู่
ฮะ
พอได้นุ่งอยู่
ฮะอยากให้เจ้าใส่ของใหม่หั้นแหละ <laughs> สิได้งามๆอืมผ้าแพรนี่ก็ใช้กับนั่นแล้วก็ซักนี่เด้อ
โดย
อืมซักให้มันนั่นสะอาดสะอ้าน
โดย
เฮือนซานก็มันปัดมันกวาดเด้ออีหล่าเด้อ
โดย
อ่าผู้เพื่อนเพิ่นก็ปูแป้นแล้วเรียบร้อยเลยพี่น้องเอ้ย
โดย
ทั้งแห่ทั้งทรายก็มาพร้อมกันพุ่นโอ้กินข้าวง่ายกับหยังมื้อนี้หึ
กินข้าวกับไข่หมู
ใส่หมู
โดย
ใส่หมูไปได้น่ะต้มบ่หรือเฮ็ดแนวใด
ต้ม
โอ้ไผซื้อมาให้ใส่หมู
อ้ายพามี
โอ้กินแล้วเรียบร้อยแล้ว
กินแล้วโดย
โอ้
คิดบ่หนามันกับไม่เลย
ทางน้องเพิ่นไปเอากระต่านะมาเก็บใส่กันไว้เดี๋ยวสิบอกเพิ่นย่านน้องเพิ่นบ่จื่อไปแล้วพี่น้องก็เป็นตาสงสารทางน้องแดงก็ได้เนาะนี่แหละมีผู้ใหญ่ใจดีซื้อมาให้เพิ่นทรายพี่น้องเอ้ยมาส่งเรียบร้อยอืมเก็บใส่ไว้อีกล่ะแม่นแหละอืมใช้อันนี้เก็บออกมาใส่ไว้
ดินตม
เจอเลยล่ะเจออยู่บ่
ไปเฮ็ดในไหหน้านี่ก็น้อย
โดย
อืมเฮ็ดได้สติ๊กนี่หันได้อยู่บ่
ได้
ตะกี้หันได้อยู่บ่
ได้
อืมลองหันมึงดูคือแน่นแท้แม่บุญหันกี้นี่คือหันบ่ได้
บ่แจ้ตัวนั้นไปได้แจ้ตัวนั้นบ่ยินบ่
หักแต่เอ้ยได้บ่ล่ะฮะบ่คือขึ้นไปนั่น
บ่ห้องน้ำนะแจ้เบื้องนั้นบ่ได้บ่
มันเป็นหยังคือแน่นั่นเนาะ
ใส่น้ำเปื้อนน้ำยำก็ไหลลงคลอง
ได้บ่ได้จังค่อยหันนี่หลายจื้อเด้อคือแนวใส่แนวซอยเด้ออันนี้เป็นโฟมล้างหน้าติโฟมล้างหน้าพรบ่ว่าสิ
เลยอันนี้โฟมล้างหน้า
พรวะ
ไปเบิ่งดู
ดินบ่หลายก็อยากเฮ็ดให้นากินข้าวนี่แหละ
ข้อยอ่านบ่เป็นเด้ ข้อยอ่านบ่เป็นให้เพิ่นน้องพามีซื้อมาให้ใช้พี่น้องได้บ่ล่ะ
บ่ได้
ทาผิวเหรอว่าเนาะ
ได้จังหันได้จัง
ได้ก็สิบให้
ฮะ
ทาผิวเหรอวะ
คือผิวบ่บ่ฮู้น้องว่าเป็นโฟมล้างหน้ามันเป็นอันทาผิวบ่เบิ่งดู
บ่ฮอดสิบให้
ผิวอยู่
อ้ายพามีบอกว่าแนวใดคะ
โฟมล้างหน้า
โฟมล้างหน้าเด้
อืมนั่นแม่นอยู่
โฟมล้างหน้าหั้นแหละ
ทำบ่สีก็บ่เคยใช้
ว่าสิเคยใช้โฟมล้างหน้าบ่ผิ
มีแต่ตื่นมาล้างหน้าแล้วมาโลด
แม่นบ่โอ
แปรง้แต่ฟันก็พอ
ข้อยก็บ่เคยใช้คือกันนะโฟมล้างหน้าก็ใช้แต่สบู่เด็กน้อยนี่พอแล้ว
เอาเจ้าความเหมาะสมของเจ้าและของห้องน้ำเจ้า
เนาะ
ดมเบิ่งดู
ฮะ
หอมบ่
หอมเด้
อืม
ว้าวตามหลัง
ทาง
จุดประสงค์ของเจ้าอยาก
แซวๆบัดนี้
ว่าทางน้องแดงก็มัน
เอาอยู่วางใดให้เขาเฮ็ด
มันทำความสะอาดเด้ออีหล่าเด้อทำดีต่อ
โดย
เอาโลดวางนั่นกะ
ไปเด้อผู้ใหญ่เพิ่นจั่งฮักจั่งแพงเด้อลูกเด้อ
โดย โดย
โดยดุมันเด้อปัดกวาดเด้อเฮือนซานเจ้านี่
โดย
ให้มันสะอาดสะอ้าน ตื่นนอนมาปัดกวาดเฮือนซานเสื้อผ้าเปลี่ยนบ่ให้นุ่งโตคือนุ่งมื้อนี้ฮะซัก
โดย
ซุมื้อน้ำยาปรับผ้านุ่มซื้อมาให้แหละมันเบิดก็ซื้อเอาใหม่เด้อ
โดย
เงินน่ะเอาไว้ดีๆเด้อกระเป๋าซื้อให้ฮะเก็บไว้ดีๆ
คันตัวนั้น
ห้องน้ำก็สิได้เพิ่นดีใจบ่สิเอ้ยดีใจนำเพิ่นเนาะ
ยังดีใจนำ
บ่เฮือนก็ได้บ่ได้หัวใส่หัวบัดนี้ห้องน้ำก็ได้บัดนี้อ้ายิ้มเลยมันยังคือมายิ้มใส่ว่าสิสงสัยว่าสิเฮ็ดหยังได้ตลกให้น้องแดงอันนี้บ่
เพื่อนซานก็ได้ ฮะ จังว่านะ
<laughs> บ่หัวยังบ่สีนะแล้วเฮ็ดเป็นตาหัวหม้องใด
ไปเป็นตัวตลก
เลาเว้าไก่ปากบิด
หัวแข ฮะ
อันนี้หัวไก่ปากเบี้ยวอยู่
เอาไก่ปากเบี้ยวไว้ใช้อะนะ
นี่แหละ
จักไก่เขาเจ้าเพิ่นมาของเสือก
อ๋อ
ของเสือกแต่มันไว้หน้าไม่ใช่แต่ปากมันเบี้ยว
อ๋อน้องเพิ่นเลยอยากหัวบัดนี้ มัน
ปากเบี้ยวยังบ่พอได้สะบุญเด้
เป็นได้อะนะ
ตาก็เจ็บอีก
ไก่นะอ้าวมันเป็นหยังคือปากเบี้ยวอะนะสร้างว่าแท้
แม่ น่าจะเป็นแต่เกิดนะวะ
แม่นบ่
ไก่ก็ได้เกิดบ่ได้เกิดมาในปากเบี้ยว
อื มแม่นบ่สร้างเป็นเนาะไก่ใหญ่เติบบ่
ไก่น้อย
อื
มันของเสือกเลยเพิ่นให้เพิ่นเพิ่นเอาไปซอยบัดนี้
ม อืมๆๆๆ
ซอยแต่ปากบิดปากเบี้ยวไก่
เออน้องแดงก็ได้คำ
แม่น
ก็ได้จำอันนั้นเลยบัดนี้
แม่นอืม
อะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเฮาก็สิรบกวนน้องส่ำนี้สิให้ทางน้องเพิ่นไปหาพักผ่อนอาบน้ำอาบในก่อนเบิดมื้อเบิดเว็นนี่ยังบ่ได้พักผ่อนอยู่สิให้ทางน้องแดงพักผ่อนก่อน
โดย อ่ะสู้ต่อไปนะเนาะ
โดย
เด้ออีหล่าเด้อไปหาอาบน้ำอาบในก่อนถึงเทื่อจักหน่อยมี YouTube หลายช่องมาหาอีกเนาะ
โดย
โดย
เฮาก็สิขอตัวกลับซะก่อนมื้อนี้ทางเฮทรายเพิ่นก็มาส่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วพอสิเอ้ยเนาะเฮาก็สิขอตัวกลับบัดนี้ไว้มื้อหน้าเด้อสิแวะมาเล่นนำใหม่สิ
โดยโดย
โดย
สอนแตะสิถอนอันแต้มคิ้วเด้อเคยแต้มอยู่บ่คิ้วเพิ่นงามพอแฮงแหละ
โดย
ว่าบ่แต้มก็งามนะข่อยว่าคิ้วดกเด้
อืมคิ้วน้องแดงงามเด้อบ่เงยหน้าขึ้นเบิ่งดูอีหล่ะอย่าก้มหลายเฮ็ดดิอืมสั่นแหละก้มหลายสิได้หลังคดเด้อบ่ทันได้เฒ่าก็สิหลังคดก่อนนะเนาะว่าสิเนาะ
แม่นแม่นแม่น
เออไผสิก้มเฮาต้องเงยหน้าเวลาอืมน่ะอ่ะก็คือแม่บุญบอกหั้นแหละให้จื้อให้จำเด้ออีหยังก็ได้
โดย
พวกผักหญ้าข่าหุ่นหามาปลูกไว้เจ้าปลูกอยู่บ่หัวสิงกอกสิงไข่
ปลูก
ไสปลูกสิปลูกไสปลูกว่าสิเอามาให้ปลูก
ยังบ่ได้เฮ็ดสวน
เอาปลูกใส่ฟังไปตามคันห้วยเด้พอได้ใส่ต้มปูต้มปลาเนาะ
โดย
เดี๋ยวสิหาหัวสิงไข่มาให้ปลูกนำบ่มีสวนหว่านผักหว่านหยังแลไว้กินยามฟ้ายามฝนปลูกผักบัวผักหอมเคยปลูกอยู่บ่
เคยแต่เก่า
อ๋อเคยอยู่แต่ปีนี้บ่ได้ปลูกบ่
โดย
อ๋อเดี๋ยวสิหาผักบัวมาให้ปลูกนำหาบ่อนปลูกก่อนให้เพิ่นเฮ็ดเรือนเฮ็ดชานก่อนพี่น้องเอ้ยมันยังขับที่ขับทางอยู่ตอนนี้เนาะ
โดย
โดยๆอะแม่บุญกลับก่อนเด้อล่ะเด้อ
โดย
เดี๋ยวสิมาหาใหม่ให้หาพักผ่อนซะอะสบายดีล่ะ
ไปไปกลับพี่เด้อ
โดย โดยโดยโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องว่าเตอบล็อกก็มาฮอดพี่น้องประตูก็มาฮอดเรียบร้อยเป็นไม้เป็นตอกพี่น้องเอ้ยเหล็กก็มาแล้วพร้อมทุกอย่างพี่น้องเอ้ยแห่ทรายก็มาแล้ว ตอนแรกนี่ก็อาจสิเป็นท่อกับเสาพี่น้องเอ้ยนี่มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องก็ดีใจน้ำทั้งทั้งน้องแดงสิได้ห้องน้ำแล้วพี่น้องเอ้ยทางซ้ายเพิ่นมาถอกไว้นี่พี่น้อง พี่เฮ่ไปอยู่ทางนี้พี่น้องเอ้ย โอเคนะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้สบุญกสิโกจบไว้สำนีสกอนเด้อกะฝากขอบคุณขอบคุณไปทางผู้ใหญ่ใจดีและ เอฟ ซี ทุกคนที่ติดตามตั้งแต่ต้นจนจบคลิปและบ่ข้ามโฆษณาเนาะที่เริ่มบ่ได้ก็คือขอบคุณทาง อ้ายทางฝั่งไทยพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยที่เพิ่นฝากเงินมาสมทบ ต่อเตอไอ สมทบของน้ำของน้องแดงพี่น้องเอ้ยจำนวนเงิน หนึ่งพัน บาทนั่นแหละเนาะเฮากะเติมกันพี่น้องเอ้ยสมทบใจกันก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อให้อยู่ดีมีแห้งความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเนาะคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นคิดเงินก็ให้ได้เงิน คิดทองก็ให้ได้ทองให้ขอให้เงินไหลนองทองไหลมาขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนสำหรับคลิปนี้ไปแล้วสบายดี